Lifestyle Medicine หรือว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิต คือว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่เป็นเพียงอาชีพนะคะ หรือไม่ใช่เป็นเพียงแค่งาน แต่มันเป็นวิถีชีวิตของเราจริงๆค่ะ ที่เรากินแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะคะสำคัญที่สุดในการที่จะเข้าใจเรื่องของ Lifestyle Medicine หรือว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ย มันก็จะเชื่อมโยงหลายปัจจัยหลายมิติอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียวนะคะ เรากินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ แล้วก็ต้องไม่กินของที่ไม่มีประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ กินอาหารโดยที่ไม่ผ่านการแปรรูปมากเนี่ย มันก็อร่อยนะ เพราะว่าวัตถุดิบเราดีค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่าของที่มันมาจากธรรมชาติจริงๆ โดยที่ปราศจากสารเคมีเนี่ย รสชาติหวานหอมอร่อยกรอบนะคะ ก็ปรุงอาหารก็ไม่ต้องใช้ เครื่องปรุงอะไรที่ผ่านอุตสาหกรรมเยอะมากนะคะ ก็ใช้แค่เกลือบ้างพริกไทยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้น้ำตาลในการปรุงอาหารเลยนะคะ อย่างเงี้ยคนก็เริ่มเปิดใจว่าเฮ้ยอาหารสุขภาพเนี่ยมันอร่อยนะ แล้วก็มันกินแล้วก็มีความสุขด้วย แล้วรู้สึกว่าได้พลังงานเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการนอน อย่างมีคุณภาพค่ะ เราเองเราอยู่ในพื้นที่ที่โอบ อ้อมโอบล้อมไปด้วยป่านะคะ เราก็ไม่ต้องใช้เวลาในการดูทีวีที่บ้านเราไม่มีทีวีค่ะ เราก็มีมือถือนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็จะใช้เวลากลางคืนเนี่ยพูดคุยสนทนากัน ซึ่งเป็นการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ในโซเชียลอย่างเดียวค่ะ คนก็จะมาผิงไฟด้วยกันนั่งคุยกัน แล้วประมาณ 3-4 ทุ่มก็ไปนอนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้นอน ที่มีคุณภาพค่ะ มันก็สดชื่นนะคะ การนอนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ได้มีการพักผ่อนอย่างเต็มที่บวกกับการขับของเสียด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ช่วงเวลาระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันกับเราเนี่ยกินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่กินของที่ไม่มีประโยชน์ และก็นอนอย่างมีคุณภาพนะคะ ก็ทำให้การนอนของเราได้มีโอกาสพักผ่อนขับของเสีย แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างเงี้ยค่ะ ไปได้2ปัจจัยแล้วนะคะ ปัจจัยต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ เราเองอยู่ที่เนี่ยไม่มีความเครียดเลยนะคะ หลายๆคนเรียกพื้นที่บ้านเราว่าเป็นพื้นที่ปลอดความเครียดค่ะ เราจะอยู่กันแบบมีความสุขนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตเราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร แล้วเราก็ไม่ต้องมีความเครียดที่ไม่จำเป็นในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจัยที่4เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันพิมก็จะพาทุกคนออกไปเดินป่านะคะไปเดินอาบป่าไปได้รับสารสำคัญจากพืชที่บริสุทธิ์ที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราก็ได้มีโอกาสได้ฟอกปอดนะคะได้มีความสุขได้มีบทสนทนาดีๆกับเพื่อนที่เราเดินไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วยแล้วก็ได้โอกาสที่ดีจากการได้รับออกซิเจนที่ดีจากในป่าแล้วก็มีสารสำคัญที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายได้คลายความเครียดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไป4ปัจจัยแล้วเนาะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเรื่องของการบริหารจัดการความเครียด ปัจจัยที่5เรื่องของการลดความเสี่ยงจากสารพิษสารเคมีต่างๆค่ะตัวพิมพ์เองอะค่ะอยู่ที่นี่เราก็อย่างที่บอกว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะคะเราไม่ได้มีสารเคมีใดๆแล้วก็ลดความเสี่ยงจาก สารเคมีที่มาจากอาหารของเราแล้วนะคะและบวกกับพืชผักสมุนไพรที่เราปลูกแล้วก็นำมาเป็นเครื่องปรุงค่ะเราก็เลยไม่มีเครื่องปรุงที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มันมีสารเคมีเจือปนในการแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรต่างๆที่ร่างกายเราไม่ต้องการอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราก็ลดความเสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยนะคะ ปัจจัยต่อไปปัจจัยสุดท้ายในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะความสัมพันธ์ในที่นี้เราก็อยากให้ทุกคนกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองนะคะเราสามารถอยู่กับตัวเองได้ดีแล้วก็อยู่กับคนอื่นได้ดีเนี่ยมีการที่เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับตัวเองได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้มันก็ทำให้ มันมีความสุขค่ะ สังเกตไหมคะ Lifestyle Medicine หรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยมันมีปัจจัยเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยแล้วก็มันมีแนวความคิดและองค์ความรู้ที่ประเทศไทยเนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้รู้เพราะว่าเราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่คือคอนเซ็ปต์ที่พิมพ์ต้องการอยากจะให้ทุกคนได้สามารถเข้าถึงได้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะคะสามารถที่จะ หยิบใช้ตรงไหนก็ได้ในทุกภาคของประเทศไทยก็มีทรัพยากรที่ดีที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถปลูกได้ทั้งปีประมาณนี้ค่ะ